สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องเหรียญรอสิบ ช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่ คลิปนี้ก็นำเหรียญหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง สนใจ ติดต่อเข้ามาอยากจะได้ไปไว้ในครอบครองนะครับ ก็เสนอให้ เอฟ ซี เหรียญละ สองร้อย บาทนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เหรียญของรัชกาลที่สิบ ขายได้ สองร้อย บาท เป็นแบบไหนนะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญแรก นี่ก็คือด้านหน้า ด้านหน้าก็ดูสวยงาม สไตล์ของรัชกาลที่สิบ รูปแบบในชนิดหนึ่งบาท ก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ปีพศอะไร เหรียญหนึ่งบาท เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความแปลก ถ้าเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้าก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสาม และก็หกสิบสี่ หกสิบสอง หายากสำหรับเหรียญแบบนี้ ส่วนมากจะเกิดขึ้นจะพบเจอในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสาม แล้วก็หกสิบสี่ แบบไหนนะครับ เราจะให้ดูนะครับ ก็ไปดูกัน แบบนี้เรียกว่าพระเศียรเอียง ขออภัยนะครับ แบบนี้เรียกว่าพระเศียรขวาง ทางช่องของเราเรียกว่าแบบนี้ขวางหงายนะครับ ส่วนมากเหรียญพระเศียรเอียง พระเศียรขวาง ส่วนมากเหรียญพระเศียรขวางจะขวางคว่ำ ขวางหงายนี่จะมีน้อยนะครับ เหรียญนี้ เอฟ ซี สนใจ ติดต่อสอบถามราคา นำเสนอไปให้กับ เอฟ ซี เหรียญละ สองร้อย บาท นะครับ เอฟ ซี ก็ ต้องการสองเหรียญ ก็เหรียญที่คู่กันนี้เลย นะครับ สองเหรียญนี้ขายได้ สี่ร้อย บาท เหมือนกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เหรียญนี้ เป็นชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขายได้ สองร้อย บาทไปดูกันเลย ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันพระเศียรขวางหงาย นะครับ ท่าน เอฟ ซี ที่ ติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วสนใจ อยากได้เราก็ยินดีแบ่งปัน นะครับ ยินดีแบ่งปัน สุดท้าย เราก็รอการโอน นะครับ ถ้าจากถ้าอยากได้นะครับ ก็โอนมา สี่ร้อย บาทสองเหรียญนี้ ถ้าไม่อยากได้ไม่โอนก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะถือว่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อคิด นะครับ จะไม่ถือว่าเป็นการหลอก จะไม่ถือว่าเป็นการโกหก นะครับ ถ้ามีอะไร สนใจอยากจะสอบถามทางช่องของเราเกี่ยวกับเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นชนิดหนึ่งบาท สองบาทห้าบาทสิบบาทตลอดจนเหรียญอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ สามารถ สอบถาม นะครับแต่ถ้าต้องการจริงๆ ก็ทำตามเงื่อนไข นะครับ ทำตามเงื่อนไขของช่อง เหรียญรอสิบ ส่วนช่องเหรียญรอสิบ มี ประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญมาพอสมควร ด้านการตลาด นะครับ ด้านของการซื้อ ไม่มีแต่ขาย เป็นประจำนะครับ มีช่องที่ รับซื้อเหรียญจากช่องของเรา ที่ขายเป็นประจำก็หกช่อง นะครับหกช่อง อยู่ภาคใต้หนึ่งช่อง ภาคเหนือหนึ่งช่อง กรุงเทพมหานคร ก็หนึ่งช่อง สามแล้ว ปทุมธานี สามช่อง เป็นหก นะครับ ภาคใต้ก็อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาคเหนือก็อยู่จังหวัด เพชรบูรณ์ ส่วนกรุงเทพอยู่เขตทุ่งครุ ส่วนปทุมธานีก็ อยู่แถวแถวคลอง เก้าคลองสิบคลองสิบสองแถวแถวนี้นะครับ ก็ ขายเหรียญไม่ว่าจะเป็น เหรียญพศผลิตน้อย เหรียญที่มีความนิยม ตลอดจนเหรียญแปลก นะครับ สองเหรียญนี้ก็ มี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับสนใจ สอบถามเข้ามา รอการโอนอยู่ถ้าโอนมาก็พร้อมส่งถ้าไม่โอนก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ติไม่ได้โทษ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ